สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวัน จันทร์ที่ 20 นะครับผม ก็เนื่องจากเป็นรอบแรกนะครับ เดี๋ยวฟังคร่าวๆแล้วกันครับ ส่วนมากรอบแรกจะเป็นเลขที่ผมชอบนะครับ เปิดเช้ามา 37306 ครับมองเบื้องต้นครับ เป็นกลุ่มขอประทานโทษครับ อันนี้เปิด 10 แต้ม โอกาสปิด 10 แต้มเป็นไปได้นะครับ ชุด 10 แต้มมีอะไรบ้างก็ 0 0 5 5 1 9 2 8 3 7 4 6 ครับ ใครจะเล่นแค่ชุดนี้กลุ่มนี้ลองไปก่อนก็ได้นะครับ ส่วนตัวเช้านี้ผมเล็งไว้คือ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมรันนะครับ เลขกลุ่ม 3 ขอประทานโทษครับ 679 679 นะครับ เปิดวันนี้มี 7 กับ 6 ขาด 9 9 น่าจะยังอยู่ครับ 9 น่าจะยังอยู่นะ 9 น่าจะยังอยู่ ถ้า 9 10 แต้มก็เป็น 9119 เนี่ยสวยมากนะครับ 1991 ชุด 1991 ไปดูตามตารางครับ ใครอยากได้คู่บนล่างผมว่า 9119 โอกาสมาเป็นไปได้นะครับ แต่สำหรับขาลูดขาวิ่งผมชอบ 8 ครับ และถ้า 8 น่าจะมากับ 1 เนาะก็จับได้ประมาณ 2-3 คู่ประมาณนี้ครับ 01 78 78 01 ครับ 81 98 98 81 นะครับ 91 88แล้วก็ 28 นะครับ 28 ไม่ได้แถมนะ เอาเลยนะ 28 ก็ 6 หางครึ่งครับเช้านี้ 28 ที่สะกิดกับสะกิดใจเพราะว่าเป็นชุด 10 แต้มด้วยนะครับเนาะและถ้า 8 ชุดของ 8 8 2 ก็เป็น 10 แต้มนะ100หรือจะมาตามดาวโจนส์เลย198891เป็นไปได้นะพูดถึงเนี่ย <laughs> ใส่ 8 เข้าไปครับ 3 ตัวนะครับก็จะเป็น 828 822 801 881 811 891 878 877 898 899 แล้วก็ตอง 8 นะครับนี่คือเช้านี้ได้แนวนี้นะครับ ก็สรุปแล้วเป็นเอาเลขที่ผมชอบก่อนแล้วกันนะสำหรับรอบแรกครับ ถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นต้องขออภัยครับ ถ้าถูกใจตามครับอย่าลืมครับจับที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันครับ ขอให้ร่ำรวยครับ ขอให้รับทรัพย์ครับผม สวัสดีครับ